สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี เดินทางมาที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้างหลังผมนี้นะครับเป็นแปลงหอมเงินล้านนะครับ แล้วเราจะมาพบกับเกษตรกรที่จับเงินล้านจากการทำแปลงหอมจากการใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ของเรานะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รบกวนแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมทางบ้านรู้จักนิดนึงครับพี่
ครับ สวัสดีครับ ผมนายทันถึกเจริญนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีครับ
ก่อนที่จะมาปลูกหอมเห็นพี่เล่าผมฟังว่าพี่ปลูกไชเท้า
ใช้เท้าครับ
แล้วก็พอมาระยะหนึ่งก็มาทำธุรกิจในการปลูกหอม
ใช่ครับ ทำมาสามปีแล้วครับ ปีนี้ปีที่สาม
หอมเท่าที่ผมคุยกับคุณพี่เนี่ยก็บอกว่ามันจะมีแต่ละช่วงแต่ละฤดูแล้วก็บางช่วงที่ปราบเซียน
ใช่ครับ
ไฮไลท์มันอยู่ตรงที่ว่าผมได้คุยกับคุณพี่ผู้ใหญ่ บอกว่ามาทำรุ่นที่ประสบผลสำเร็จจากการใช้ โฟร์ทรี ก็คือช่วงปราบเซียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เดือนตุลาคือช่วงปราบเซียนครับ
เรามักเจอปัญหาอะไรครับ
ที่ปัญหาที่เกิดก็คือ เอ่อ เป็นโรค หอมส่วนใหญ่จะเป็นโรค เพราะว่าฝนหนึ่งฝนชุก
ฝนชุก
เมื่อฝนชุกอากาศร้อน
อากาศร้อน
เห็ด เห็ดโคนเขาจะออก
โรคจะมาด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้เป็นช่วงปราบเซียน
อ่า โรคเอ็น เอ็นเทคโนส โรคยอดฮิตนะครับ
แอนแทรคโนสอ่า
อ่า มันจะมาช่วงนี้ฮะ ช่วงเดือนตุลา
ก็คือทุกปีถ้าพี่ปลูกในช่วงตุลานี้เจอแน่ๆ
เจอครับ เจอทุกปีเลยครับ เพราะว่าหอมจะเป็นโรคแล้วขายก็ไม่ได้ราคา บางรายถ้าเกิดของเราเป็นเยอะเนี่ย
อือ
ไม่เอาเลย ทิ้งเลยครับ
แล้วทำไมพี่ถึงตัดสินใจใช้ตอนช่วงที่มันน่ากลัวที่สุดล่ะครับ
ก็พอดีน้องมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ
โฟร์ทรี ตัวนี้แหละครับ
โฟร์ทีตัวนี้ครับ
อืม
เอ่อ ผมก็เลยเอามาใช้ลองดูที่ว่าเดือนตุลาเนี่ยมันจะผ่านไปได้ไหม
แล้วเป็นไงบ้างครับ
หอมก็โตดีนะครับ แล้วโรคที่เคยเป็นเมื่อเดือนตุลาก็ไม่เป็นนะครับ นี่ผ่านมาถึงพฤศจิกาแล้ว หอมก็ได้กำหนดที่จะเก็บเกี่ยวแล้ว
อืม อีกสองสามวันเห็นบอกว่า
นะครับ อ่า
นัดนัดเขามาตัดแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แปลงนี้ข้างหลังนี้กี่ไร่นะครับ
ชุดแรกนี่ยี่สิบเอ็ดไร่ครับ แต่ตอนนี้เหลือสิบเอ็ดไร่
ก็รวมแล้วทั้งหมดก็ประมาณสามสิบกว่าไร่
ใช่ครับ ใช่
โดยมาตรฐานทั่วไปที่พี่ผู้ใหญ่ปลูกหอมเนี่ย ค่าเฉลี่ยของผลผลิตต่อไร่มันประมาณกี่กิโลหรือกี่ตันนะครับ
ก่อนที่จะ ก่อนที่จะมาใช้โฟร์ทีเนี่ยก็ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ไม่เกินตันห้า
ไม่เกินตันห้า
เพราะว่าสภาพพื้นดินมันเป็นดินทราย
อืม
นะครับ มันเป็นดินทราย อินทรีย์วัตถุในดินไม่ต้องพูดถึงไม่มีอยู่แล้ว
ทำยังไงก็ไม่เคยล้นสถิตินี้แล้ว ซึ่งเป็นมาตรฐานของของเขตสวนผึ้งที่ราชบุรีนี่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ที่อื่นเขา เขาได้ฮะ อย่างเมืองกาญแถวอุตรดิตถ์เนี่ย
อากาศเขาได้อากาศเขาได้
เออเขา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 จะได้สองตันถึงสองตัน
อ่า
สองตันกว่าครับ
อันนั้นคือมาตรฐานเก่านะครับที่ไม่รู้จัก โฟร์ทรี มาก่อนเลยในรอบของรุ่นที่เก็บไปคือ ยี่สิบเอ็ด ไร่
ใช่ครับ
แล้วพอลอง โฟร์ทรี ไอ้แปลง ยี่สิบเอ็ด ไร่แปลงนั้นเนี่ยสรุปเลยนะกันนะครับ
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ไร่แปลงนั้นพี่ผู้ใหญ่ได้ไปประมาณเท่าไหร่
ก็ไร่ละสองตันนะครับ
ที่ลงทุนใช้ โฟร์ทรี เยอะไหมครับ
ถ้าคิดจบแปลงนะครับยันตั้งแต่เริ่มปลูกยันเก็บเกี่ยวเนี่ย
เริ่มปลูกยันเก็บขาย
ก็หลักพันเองครับ
มีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่แล้วประมาณเท่าไหร่ครับกระซิบให้ท่านผู้ฟังชมนิดนึงครับ
ครับก็หลักล้านนะครับ
หลักล้านนะครับลงทุนหลักพันฟันกำไร
หลักล้านครับ
อันนี้ยืนยันจากตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ยืนยัน ยืนยันครับ
แนะนำท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับว่า โฟร์ทรี ดีอย่างไร
ก็พี่น้องที่ปลูกหอมนะครับทั่วประเทศไทยเลย ผมทดลองแล้ว ผมเห็นประสิทธิภาพ ของ โฟร์ทรี แล้วผมคิดว่าคุ้มครับ สำหรับการใช้ผลิตภัณฑ์ของ โฟร์ทรี นะครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ผู้ใหญ่มากนะครับที่เปิดโอกาสให้ทีมงาน
ครับ
โฟร์ทรี ได้มาสัมภาษณ์ข้อมูลในวันนี้โอเคครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ